รีวิววุ้นเป็ดกันเลยนี่วุ้นเป็ดที่เราซื้อมาที่เซเว่นเนี่ยเนาะ
เป็น สิบสามบาทเท่านั้นถูกๆนะคะ
ก็ก็ให้ให้น้องตะวันชิมเลยแกะเลยสิแกะแล้ว
แกะแกะ อู้ออกมาแล้วตัวแรกมันมันมันดุยดุยนะคะมัน
หอมไหมฮะ ก็หอมนะ
มันเป็นเยลลี่กัดไม่ได้อะ
เยลลี่เนาะ
อร่อยดี
ก็ นี่นะอร่อยไหมฮะ เต็มสิบได้เท่าไหร่คะ
เต็มสิบรสสตรอเบอรี่อร่อย
หมายถึงว่าเต็มสิบน่ะเป็ดนี้ได้เท่าไหร่
สิบคะแนน
สิบเลยใช่ไหมคะ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ข้างล่างนี่เลยแล้วก็กดแชร์ให้หนูด้วยค่ะบ๊ายบาย